สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ขอบคุณมากทุกแนวทางที่แบ่งปัน และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอด ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ หนึ่งพฤศจิกายน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชม เช้าวันนี้ก็เช้าวันที่ สามสิบ ตลอเจ้านี้ใบนี้เกเกลียวแนวทางบนศูนย์ห้าดึงศูนย์ศูนย์ห้าดึงศูนย์จับคู่ศูนย์สองเจ้าเกเกลียวก็แบ่งปันแนวทางอีกหนึ่งใบชุ่มต่อกันเจ้านี้นานแนวทางสามตัวสามสามศูนย์สามสามห้าสามสองศูนย์สามสองห้าสามเก้าศูนย์สามเก้าห้าสามศูนย์สามห้าสองศูนย์สองห้าเก้าศูนย์เก้าห้าห้าศูนย์วิ่งแปดชุดสรุปบนใบนี้ครับ Rujilek Naka อีกหนึ่งแนวทางดับสิบเหลือเด่นดับหนึ่งหกสี่เก้าเหลือศูนย์สองสามห้าเจ็ดแปดก็ขอบคุณมาก ดับสี่ตัวเหลือหกตัว เป็นแนวทางใบนี้ครับ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางจับคู่สองตัวบนล่างห้าหนึ่งกับเก้าหนึ่งสองจับคู่ห้าเก้าห้าหนึ่งห้าสองหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองจับคู่เป็นแนวทางคู่สองตัวบนล่างใบนี้ครับ ธนากร ชุดสี่แปดสี่เจ็ดรองศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหกเจ็ดหกแปดหกสองสี่สองเป็นแนวทางล่าง เน้นตรง เป็นแนวทางโคสองตัวล่างตรง ใบนี้ครับ เจ้านี้ ก็เป็นแนวทางเจ๊ฝน แนวทางสอนอบนห้าตัว ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้า ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้า เจ๊ฝนก็แบ่งปันแนวทางห้าตัวสิบน้อยบน ใบนี้ครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทางของยืน อยืน แนวทางครบสองตัวบน สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ดตัว ครบสิบหน่วยบน ใบนี้ครับ เจ้า Teelak แนวทางสองตัวล่าง จับคู่ศูนย์หกศูนย์เจ็ด สองหกสองเจ็ด สอง หกสองเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ด ก็ขอบคุณมาก อดีตที่แล้วผ่านสี่สี่ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากแนวทาง สี่ชุด ใบนี้ครับเทนโด แนวทางเก้าสองสองแปดสอง ทัที่หกแปดสองเก้าเก้าสองเก้าสองแปดสอง ตามโดยเจ็ดสองห้าสองสองสองแนวทางบนล่าง ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลที่ แบ่งปัน เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง ยาย ยายแมลงป่องแนวทางตาราง สองฝั่ง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากแนวทางสี่หกห้าสาม อีกตารางหนึ่งก็เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งโทษทีเก้าหนึ่งศูนย์แปด เจ้านี้ครับมหาโชตนะแนวทางแต้มสองตัวบนหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง และก็ แต้มสองตัวล่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เต้น บนก็ดึงเต้นหกเต้นแปดเต้นศูนย์ เต้นล่างก็เดินเต้นสามเต้นสี่ เจ้านี้ครับท่านเป็นแนวทาง บนล่างสองสองสองสี่สองแปดสองสาม หนึ่งสองศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง หกสี่แปดสอง ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ใบนี้ครับท่านก็เป็นแนวทาง คู่เดียวห้าเก้าห้าเก้า เจ้านี้ครับท่านนะก็ฝากแนวทาง ชุดเดียวนะชุดเดียว ห้าเก้า ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูล ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วย เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง รวมสามตัวตรงและก็สองตัวตรงบน เก็บหน้าจอครับท่านนะฝากมาหลายชุด สอง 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 ห้า สอง แปด สอง สอง สี่ ห้า สี่ แปด หก สอง หก ห้า หก แปด หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ แปดครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ชุดสามตัวชุดเดียวครับนะเจ้านี้ก็ แบ่งปันชุดเดียวห้า ชุดเดียวสี่ห้าสอง สี่ห้าสอง ฝากมาชุดเดียวเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอขอบคุณมาก สำหรับแนวทางที่แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจ ช่วงต่อกันเจ้านี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อยสิบหน่วยจับชุด สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เจ็ด ตามด้วยห้าศูนย์แปด รวมหกชุด อดีตที่แล้วผ่าน เจ้านี้ครับท่านเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง เต็น สิบหน่วยบนหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า ห้าตัว เป็นแนวทางสิบหน่วยบน ก็ขอบคุณมาก ช่วงต่อกันครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง จับคู่จับคู่จับคู่เจ้าขี่เจ้าเกตสองสองใบเจ้ารันอักกับเจ้าโกกรับอัก รวมจับคู่ศูนย์หนึ่งกับเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด ไม่ชนจับคู่ตด ขอบคุณมากสำหรับแนวทาง
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ก็ สุดสุดก็มีหลุดมีถูกนะท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณอย่างมากเจ้าของแนวทางและก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาโดยตลอดด้วยครับนะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย คลิปนี้ก็ สรุปเพียงเท่านี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณอย่างมากเลย